สวัสดีค่ะ นิตตี้ช่องจิตสัมผัสค่ะ มีท่านญาติธรรมถามเข้ามาว่า จะเริ่มสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย จะสวดแบบไหนเริ่มยังไง ถึงจะเห็นผลจากสถิติที่เราได้ทำมาแล้วก็ได้แนะนำให้ท่านหลายๆท่านไปทำเนี่ย หนึ่งเลยพอเราเริ่มสวดให้เราค่ะสวดร้อยแปดจบสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองก่อนครั้งละหนึ่งร้อยแปดจบเป็นระยะเวลาสามวันเอาเวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวก ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดพระคาถามหาจักรพรรดิหนึ่งร้อยแปดจบเพื่อน้อมนำกระแสบุญนี้ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้กับลูกด้วยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ท่องคำอธิษฐานของเราลงไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็สวดปกติครบกำหนดสามวันแล้วใช่ไหมคะต่อมาก็คือตั้งสัจจะอธิษฐานสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเพื่อ น้อมนำกระแสบุญนี้ไปปรับภพภูมิให้กับ เจ้าที่ที่อยู่อาศัยของเราและทุกๆดวงจิตวิญญาณที่อยู่บริเวณที่อยู่อาศัยของเราด้วย แล้วก็เจ้าที่ที่ทำงานของเราค่ะทุกๆดวงจิตวิญญาณที่อยู่บริเวณที่ทำงานของเราด้วยตั้งสัจจะสวดครั้งละหนึ่งชั่วโมงเป็นระยะเวลาสามวันเวลาไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกที่ให้ปรับภพภูมิที่บ้านเนื่องจากว่า บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย เราจะมีดวงจิตวิญญาณอยู่เยอะมากแล้วเขาจะมีผลกระทบส่งมาถึงพวกเราด้วยเวลาที่อยู่เนี่ยเรามองไม่เห็นเขาไงคะเป็นการแผ่บุญให้พวกเขาแล้วก็ให้พวกเขาได้รับบุญเขาจะได้ไม่มาทำให้ครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ที่ทำงานด้วยค่ะแล้วก็แผ่ไปให้ที่ทำงานด้วยเพราะว่าทุกๆดวงจิตวิญญาณเนี่ยพอเขาได้รับบุญเขาก็จะมาเกื้อหนุนเกื้อหนุนให้พวกเราไม่มีอุปสรรคไม่ทะเลาะกันค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยที่ได้ทำสองสเต็ปนี้ก่อนทำให้บ้านเนี่ยจากที่แบบว่ามันร้อนเป็นไฟเนี่ยมันค่อยๆเบาลงแล้วมันก็ดีขึ้นหลังจากที่ได้สะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเปลี่ยน จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ เปลี่ยนจากที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น จากหนักให้เป็นเบาจากเบาเป็นไม่มีแบบนี้ค่ะทำสองสเต็ปนี้ก่อนหลังจากนั้น มันมีปัญหาอื่นๆเข้ามาเราก็ดูว่าปัญหานั้นมันเป็นปัญหาอะไร เราก็จะตั้งสัจจะสวดน้อมนำกระแสบุญไปตรงนั้น อย่างเช่นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเราก็ต้องให้กับเจ้ากรรมนายเวรการที่เราปฏิบัติเราต้องค่อยๆค่อยๆไปทีละสเต็ปค่ะไปทีละปัญหา มันจะได้ผ่านไปทีละปัญหาแต่ว่าแต่ละปัญหาเนี่ย ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนบางท่านก็อาจจะนานหลายเดือนหลายปีเลยก็มีค่ะแล้วแต่แต่ละคนนะคะต้องใช้ความอดทนมากๆเลยวันนี้ค่ะขอลาไปก่อนนะคะ